ครับสวัสดีครับเช้าวันสดใสนะครับวันที่ 3 มิถุนายน วันนี้ตามติดชีวิตสนนะครับก็พาทุกท่านมาที่เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สนก็มาวิ่งทุกวันนะครับ เดินบ้างวิ่งบ้าง วันก่อนฟาดไป 15 กิโลเกือบตาย วันนี้เอาแค่ fun run นะครับ 5 กิโลก็จะมีโค้ชแซมนะครับไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ที่มาคุมเพจให้ยังไม่รู้เวลาเลยนะครับ ตอนนี้เดินมาที่ร้านกาแฟของเฮียเจมส์นะครับ บริการกาแฟสด เครื่องดื่ม beverage ทุกอย่างนะครับต้อนรับ นักวิ่งศรีสะเกษ Runner ทุกเช้าที่เกาะกลางน้ำนะครับ ทักทายนะครับเฮียเจมส์ครับ โอเค เชิญนะครับ ชิมกาแฟได้ทุกเช้า โอ้โห วันนี้คนเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ทั้งนักปั่นนักวิ่งนะครับ แล้วก็คนเดินเพื่อสุขภาพนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับ วันนี้บรรยากาศดูคึกคักเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ บรรยากาศนะครับ ที่เกาะกลางน้ำในวันนี้ เรามาดูนะครับ ก็จะมีกิจกรรม ที่จะทำให้ทุกคนนะครับมาร่วมกันในการปลูกต้นไม้เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ เพื่อที่จะสร้างร่มเงาให้กับนักวิ่งนักเดินของเรานะครับ ก็จะมีกลุ่มศรีสะเกษ Runner นะครับ เป็นตัวโผใหญ่ในการที่จะเสริมสร้างกิจกรรมดีๆให้กับชุมชน ให้กับศรีสะเกษของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้ง บริการเครื่องดื่มอาหารสำหรับนักวิ่งเพื่อสุขภาพ แล้วก็ท่านที่ใจบุญนะครับ มาร่วมปลูกต้นไม้ที่เกาะกลางน้ำของเรานะครับ บรรยากาศดีนะครับ ฟ้าใสน้ำสวยนะครับ ตอนนี้คนวิ่งเสร็จนะครับ ก็ทยอย นะครับ ทยอยมาเพื่อที่จะมาร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับ รอบเกาะเลยนะครับ หลายๆต้นนะครับ วันนี้เป็นพันต้นละกันนะครับ ตอนนี้โค้ชไปหาอ้อเจอแล้วนะครับ โค้ชของเราวิ่งมาแล้วนะครับ Hello Sam. Oh, I'm trying coming. Stop now. Good for your coach to me. 5 kilo. Thank you. How many?
Oh, of course.
What time? How many?
Well, we did 5 kilos in 25 minutes, 14 seconds.
Okay. Okay.
Very good, very good.
Okay. Excuse me, you can tell me for activity in เกาะกลางน้ำ today?
Yes, what is happening today?
Okay.
Well, today is the Queen's birthday. One girl, Rachadi. We've got some food, bananas, watermelon, egg.
อ้าว
And we are saving the earth. We're planting trees. We've gone over there somewhere, planting trees in the beautiful Koh Klang Nam. And we're saving the earth running, riding bikes. Here's Kuju riding her bike. Yes, it's very exciting. Sawadee Toncha Have a great day.